ทุกวันเสาร์ผมจะไปตีกอล์ฟตอนเช้าทุกวัน ตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่นกอล์ฟแล้วใส่แว่นนี่ตีกอล์ฟเลย การมองเคลียร์ ชื่ออำนวยบำรุงชัยชนะอายุ 70 สายตามันยาวและเอียง ก็ใส่แว่นธรรมดาแค่ช่วงทำงานอ่านหนังสือ ตอนที่สายตามันเปลี่ยนมันก็จะมองภาพ อยากจะไปใช้พวก progressive อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ศึกษา ตอนนั้นเพื่อนไปตัดอยู่ที่ เอราวัณนึกถึงเขาก็เลย หาในเว็บไซต์โอ้มันมาอยู่ที่นี่ก็เลย แวะมาตอนวัดสายตานะครับ ก็รู้สึกว่าโอเค ละเอียดแบบนั้นไม่ค่อยได้ทำหลังจากที่ได้ไปมันก็เคลียร์การมองเคลียร์ทุกวันเสาร์ผมจะไปตีกอล์ฟ ตอนเช้าทุกวัน ตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่นกอล์ฟแล้วใส่แว่นนี่ตีกอล์ฟเลย ถ้าเป็นไปได้หรือมีกำลังพอเนี่ยก็น่าจะใช้คุณภาพแว่นที่ดีๆหน่อยเพราะสายตาเราใช้ตลอดเวลา